สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตีสิบเดย์ครับแพทชอบกินสุกี้บุฟเฟ่ต์ไหม
โอ้โห I love ค่ะคุณ อา
I love
I love
<laughs> แล้วก็เคยกินตี๋น้อยไหม
อยู่แล้วใครจะไม่เคยคุณอาค่ะ ชอบมาก
ใครจะไม่เคย
อย่างที่บอกค่ะเขารู้จักกันดีค่ะ เรียกว่านาทีนี้นะคะ แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักสุกี้ตี๋น้อยเลยค่ะ
อืม
ไปเปิดที่ไหนคุณอาลองสังเกต คิวเขาจะล้นเลยต่อคิวแน่นไปหมดเลยค่ะ เพราะหนึ่งเลยคือเรื่องของราคาราคาถูกวัตถุดิบดีแล้วก็คุ้มมากๆ
บางทีคิวยาวเป็นชั่วโมงนะฮะ เป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมมากฮะท่านผู้ชม เพราะว่า หก ปีที่ผ่านมาเขาเปิดไปแล้วเกือบ หกสิบ สาขาครับ โดยปีล่าสุดยังสร้างรายได้ได้ถึง ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทท่านผู้ชม ซึ่งบริหารโดยผู้หญิงตัวเล็กๆ สาวสวยเรียบร้อยคนหนึ่งธรรมดาธรรมดานะฮะ แต่เธอเก่งมากครับ ไม้เด็ดในการทำธุรกิจของเธอคืออะไร และตัวตนของเธอเป็นแบบไหนไปคุยกับเธอครับ เจ้าของสุกี้ตี๋น้อยครับ คุณเฟิร์นนัทมนพิสารกิจวานิชครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
โอ้
จริงๆด้วยตัวเล็กจริง
ใช่
<laughs>
สาวตัวเล็ก
ๆ สาวน้อย
ค่ะ
เชิญค่
ตัวเล็กเชิญเชิญค
ค่ะขอบคุณ
ะ
รับ
ค่ะ
อือหือ
สุกี้ตี๋น้อย เวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้
เนาะ จริงหรือเปล่าคุณเฟิร์นที่พูดไปตะกี้ไม่เวอร์ใช่ไหมฮะ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ก็คือรายได้ที่สร้างได้
อื้อหือ
เมื่อปี
เมื่อปีเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่เวอร์ใช่ไหมฮะ
ตอนแรกที่เห็นก็ก็ตกใจมากเหมือนกันแต่ว่าก็เช็คแล้วเช็คอีกค่ะก็ต้องบอกว่าเฟิร์นก็เช็คหลายรอบนะว่าแน่ใจนะถูกต้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จริงค่ะ
แล้วจริง โอ้สุด
ใช่ค่ะ
อืม
ยอด
พอ
หือ
ไหน
ตกใจเหมือนกัน
ไหนไหนพูดถึงรายได้ revenue เนอะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
profit ล่ะครับกำไรเท่าไหร่ครับ
เก้าร้อยเก้าร้อยนิดๆค่ะเก้าร้อยเก้าร้อยละ
คือปีแล้วกำไรเก้าร้อยล้านอ่ะ
ค่ะ
ทำไม
นี่ปีที่แล้วก็กำไร
กำไรอะไร
เก้าร้อย บาท
เก้าร้อยบาท
ดีใจแทบตาย
โอ้โหสุดยอด
อืม ใช
ค่ะขอบคุณมาก
่
ดูสิฮะอายุเท่าไหร่เองปีนี้คุณ
ค่ะ ปีนี้สามสิบสองค่ะ
สามสิบสอง
ค่ะ
จริงไหมที่บอกว่า เริ่มธุรกิจตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบห้าเหรอ
ยี่สิบห้าใช่ค่ะ
โอ้โหยี่สิบห้าออกมาทำธุรกิจแล้ว
ค่ะก็
เพราะอะไรครับ
คือเฟิร์นเรียนจบปริญญาโทมาค่ะก็ตอนนั้นมาเริ่มงานที่แรกตอนอายุยี่สิบสามเป็นพนักงานออฟฟิศ
อื้อหือ
เอ่อทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ entry level junior officer ธรรมดาตอนนั้นก็เป็นการทำงานครั้งแรกค่ะเฟิร์นก็รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ใหม่ๆแล้วเฟิร์นก็เรียนต่างประเทศมาเอ่อประมาณสิบปีอะค่ะพอกลับมาอยู่ไทยแล้วก็ได้เรียนรู้เขาทั้ง culture หรือว่าวิธีการ ที่จริงเฟิร์นมาเรียนรู้อะไร basic มากเลยนะคะแบบการเขียนอีเมลที่ถูกต้องกับความ formal ของการอยู่ประเทศไทยอะค่ะรู้สึกอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงการใช้
อื ม
Excel เนาะก็คือ Officer อะค่ะก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้เยอะมากแล้วก็มีจุดหนึ่งอะค่ะผ่านไปประมาณสองปีกว่า รู้สึกว่าแบบอะไรมันก็ตันไปหมดเลยคือเฟิร์นเป็นคนที่จะชอบแบบมีเป้าหมายจะคิดว่าอีกสามปีตัวเองจะเป็นยังไงอีกห้าปีตัวเองจะเป็นยังไงคือหนึ่งในเหตุผลที่ตัวเรียนที่ที่เฟิร์นเลือกไปเรียนต่างประเทศด้วยตอนอายุสิบสี่คือคือเฟิร์น
ไปตั้งแต่อายุสิบสี่ไปเรียนที่ประเทศไหนฮะ
ใช่ค่ะ ไปออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลีย
ใช่คืออันเนี้ยเฟิร์นเป็นคนขอพ่อแม่ไปเองคือคือแบบไม่ได้ว่าพ่อแม่ส่งไปนะคะคือเฟิร์นแค่คิดว่าอยากพูดภาษาอังกฤษเหมือนคนต่างชาติก็เลยบอกว่าก็เลยแบบเหมือนขู่
อือหือ
<laughs> ขู่พ่อแม่ว่าต้องให้เฟิร์นไปนะเพราะตอนนั้นเขาก็คิดว่าเฟิร์นยังเด็กต้องให้เฟิร์นไปนะไม่งั้นเฟิร์นจะไม่ไปอีกตลอดแล้วนะคือต้องต้องไปตอนนี้เพราะว่าจะเก่งได้ก็ต้องเก่งแต่ตอนนี้ถ้าไปมหาลัยมันมันช้าไปในความคิดของตัวเองนะตอนนั้นแบบเนี้ยค่ะก็ในที่สุดก็โอเคได้ไปแล้วก็เหมือนพอกลับมาทำงานเฟิร์นก็จะคิดว่าเฮ้ยเฟิร์นอยากเป็นเหมือน
อืม อืม
manager ไหมคือตอนแรกอะตอนที่ยังเป็น officer เฟิร์นก็เรียนรู้งานของตัวเองก่อนใช่ไหมคะพอได้ทำงานของตัวเองแล้วเข้าใจ routine ทำงานก็ทำงานได้ก็คิดต่อไปว่าตำแหน่งต่อไปอะจะเป็นแบบไหนเราอยากจะเป็นแบบนั้นหรือไม่แล้วก็พอทำไปรู้สึกแบบเห็น manager ตัวเองก็ไม่ได้อยากเป็นเหมือนเขามันเป้าหมายตรงนี้มันหายไปเพราะตอนแรกเคยอยากเป็นค่ะแล้วก็พูดถึงเงินเดือนด้วยที่มันมันมัน <laughs> มันน้อย
<laughs> เข้าใจ
<laughs> ต้องยอมรับว่ามันน้อยแล้วก็คือตอนตอนที่เฟิร์นยังเรียนอยู่อ่ะพ่อแม่ support อ่ะคือ
อืม
คือโชคดีก็คือใช้จ่ายค่อนข้างสบาย
อืม
แต่ว่าพอมาไทยปุ๊บหมายถึงว่ามาเริ่มทำงานอ่ะค่าใช้จ่ายทุกอย่างตัวเองต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองใช่พอเรียนจบแล้วพ่อแม่บอกว่า
พอจบแล้ว พอเขาให้โจรจบเลย
ใช่ค่ะพ่อแม่บอกว่าเขาทำหน้าที่เขาเสร็จแล้วนะ
อ่า
เฟิร์นเลี้ยงดูตัวเองแล้วนะ
ไปหากินเอง อืม
มีงานทำแล้วนะก็คือแบบเหมือนทุกอย่างอ่ะต้องดูค่าใช้จ่ายหมดเลยอะค่ะแบบจะซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยแบบแชมพูสบู่ดูราคาทุกอย่างเลยเมื่อ
คำนวณ
อืม
ก่อนไม่เคยดูเลยค่ะแค่ของทั่วไปอะเออเมื่อก่อนยังซื้อเสื้อผ้าได้แบบเรื่อยๆพอทำงานเออเดือนหนึ่งแบบอาจจะซื้อได้เสื้อหนึ่งตัวสองตัวค่ะตามที่ตัวเองอยากซื้อมัน
แค่หยิบมาอ่าเออ อืม
มันไม่ได้มันไม่ตอบโจทย์แล้วแล้วอีกหน่อยเรามีลูกเฟิร์นคือเฟิร์นคิดเยอะมากจริงๆเพราะตอนนั้นอายุจะจะยี่สิบห้าแล้วอะค่ะ
อืมอืม
อืม
เฮ้ยอีกห้าปีเฟิร์นจะอายุสามสิบแล้วสามสิบก็ต้องเป็นอายุที่มีครอบครัวแล้วแล้วอีกห้าปีถ้าเฟิร์นยังทำงานออฟฟิศเงินเดือนเฟิร์นจะถึงตรงไหนแล้วจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศได้ไหมจะส่งเรียนไปโรงเรียนนานาชาติได้ไหมมันมันไม่ได้มัน
อืม
มันไม่ได้หมดเลยคำตอบคือ
ไม่มีมันไม่ได้หมดเลย
no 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 checklist แล้วก็การทิ้งการทิ้งหมดเลย
ใช่ ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
เออ
โอ้ดีอ่ะเขา checklist ตั้งแต่ยี่สิบห้า
ดูสิเขาทำไมแล้ว
อ๋อหนูเพิ่งเช็คตอนที่ลูกอยู่ในท้อง <laughs> ซึ่งมัน late กว่าเขามาห้าปีกว่านั่นอะ
อะไร พี่ก็
ค่ะก็มัน
เนี่ยคือคิดเร็วอ่ะโอเคต่อ
ก็ก็อาจจะเป็นคนคิดเยอะหรือว่าเวอร์เวอร์ไม่รู้อะค่ะแบบ
ดีพอฟังแล้วมันดีมากเลยค่ะ
ดีมากดีมาก
ค่ะก็รู้สึกมันไม่มีอะไรที่มันใช่เลยอะแล้วรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรกับชีวิตแล้ว ก็คือปรึกษาพ่อก่อนนะคะว่าแบบคือที่จริงคุณพ่ออะมีธุรกิจหมายถึงว่ามีทั้งเอ่อร้านอาหารมีคาเฟ่บ้านบ้านบางเขนนะคะที่คุณพ่อเคยเปิดจะเป็นร้านกาแฟที่
อืม
อ
แบบมีขอืงเก่าให้สะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ
ม
เออ
พ่อก็ทำธุรกิจแล้วที่จริงอ่ะปีหนึ่งก่อนหน้าที่เฟิร์นจะออกอ่ะคุณพ่อก็ชวนนะว่าเฟิร์นจะมาทำไหม แต่เฟิร์นก็แบบไม่ไม่เพราะมองไม่เห็นอนาคตในธุรกิจคุณพ่อเหมือนกัน
อืม
เพราะเห็นว่าคงมีแค่สาขาเดียว
อืม
สาขาเดียวเพราะคุณพ่อเป็นคนที่แบบเปิดทีละร้านทีละร้านนะคะเฟิร์นก็แบบไม่อยากไปเป็นเจ้าของที่นั่งเฝ้าร้านหรือนั่งทำกาแฟหรือทำเค้ก
อืม
ดูไม่มีความหมายในชีวิตเหมือนกัน
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปตามนั้นก็ยังทำงานออฟฟิศแล้วก็แต่ก็มาหาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าคุณพ่อเขาเปิดร้านเฟิร์นก็เลยมาทุกเสาร์อาทิตย์มาดูมาช่วยมาก็มา observe อะค่ะแล้วก็ก็คุยกับคุณพ่อตอนนั้นอายุยี่สิบห้าแล้วก็มาคุยว่าเฟิร์นอยากจะออกจริงๆเพราะว่าอืมชีวิตออฟฟิศไม่ไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คุณพ่อเขาก็เลยแบบเหมือนแนะนำทำร้านอาหารได้นะเพราะว่าด้วย background เราเนาะมันเหมือนไม่ต้องเริ่มใหม่อะค่ะด้วยโน้ตฮาวในที่บ้าน
อืม
อืม
แต่ว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่า pain point คืออะไรรูรั่วของร้านอาหารเป็นยังไงทำไมถึงจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าทำไมเอ่อ cycle ของร้านอาหารมันสั้นที่คุณพ่อเคยทำเพราะว่าแบบอยู่ได้สี่ห้าปีก็
อืม
จะเจ๊งหรือมันคือกำไรมันลดลงเรื่อยๆอะค่ะที่คุณพ่อเคยทำแล้วในที่สุดก็ต้องปิดตัวลงไป
อืม
แบบนี้ก็เล่าให้ฟังค่ะก็เลยแบบโอเคเอาเอาเอาที่คุณพ่อเล่า lesson learn เนี่ยไปมาคิดว่าทำอะไรได้บ้างเพราะตัวเองเนี่ยไม่ใช่เป็นเชฟไม่ได้ไม่ได้มีความเก่งด้านอาหารอะไร
เรื่องอาหาร
อืมอืม
แต่ว่าคืออยากทำธุรกิจที่มันยิ่งยิ่งใหญ่เอาจริงๆตอนนั้นนะคือ
มันอย่างนี้ครับเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนี่คือลักษณะของคนมองการไกล ก็คือตอนอายุยี่สิบห้านะฮะกำลังจะเข้าเบญจเพสมองไปถึงสามสิบ
มองไปถึงสามสิบ
สามห้าโน่นสามห้าโอ้โหลูก มีลูกแล้วจะส่งลูกเรียนนานาชาติได้ยังไงไปถึงโน่นแล้วนะสามสองสามห้านะ
ก็ใช่ก็ถึงบอกว่าเพิ่งมาคิดตอนลูกอยู่ในท้อง
เพราะฉะนั้น
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ